วิธีการแก้เบื่อที่มันแตกต่างกันออกไปค่ะแต่สมมุติอย่างดิฉันหรือว่าอย่างที่เราจะให้ดูต่อไปเนี่ยวิธีการแก้เบื่อของเขาก็คือ
อืม คือ
ออกมาเต้นอ้าว Come on come on come on baby
ออกมาเต้นแบบเด็ดขาดลีลาไปเลย
ไปเลยลีลาคุณป้าไม่ธรรมดาคุณชนะคุณดูซะก่อนนี่เป็นยังไงข้อเข่าคุณป้ายังแข็งแรงนะ
ครับ สุดยอดอ่ะ
ถ้าคุณทำแบบนี้น็อตคุณหลุดล่วงกราวเลยนะฮะคุณ
ใช่
ลีลาเห็นแล้วโอ้ยอมค่ะคุณป้าค่ะยอมแล้วค่ะไม่รู้ไปหิวเต้นมาจากไหนเหมือนกันนะคุณป้านะหรือว่าแกเครียดหรือว่าแกยังขายของไม่ดีหรือว่าแกเป็นวิธีการเรียกลูกค้าโอ้ดู
เออ
อยากรู้อ่ะ
เอวลั่นปัดเลยค่ะ
อยากรู้จริงๆว่าขายอะไร
นั่นน่ะสิเราก็อยากรู้เหมือนกันแล้วคุณป้าขายอยู่ที่ไหนยังไงอะไรใครรู้มาบอกกันหน่อยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าคลิปนี้คือคนถ่ายเนี่ยเขาถ่ายแล้วเขาก็แบบว่าเอามาแชร์ไว้เพราะว่าเขาบอกว่าคุณป้าเนี่ยแกทนได้ยินเสียงอะไรรู้ไหมเสียงรถแห่
<laughs> ทำไมถึงต้องเต้นแรงเบอร์นี้ เออ จริง ฮะ
แกทนได้ยินเสียงรถแห่ไม่ได้
อ๋อเหรอ
แกก็วางทิ้งร้านเลยไม่ของไม่ขายมาแล้วของวิ่งออกมาเต้นริมถนนเลยจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
คือรถแห่เนี่ยตามต่างจังหวัดหรือตามอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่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 เฮ้เฮ้
เออ
หรือว่าจะเป็นเครื่องเสียงเดี๋ยวนี้เป็นบึมบัมบึมบัมก็มีแกได้ยินเพลงไม่ได้ได้ยินรถแห่ไม่ได้แกแพ้
ใช่ ก็ว่าไป
อ๋อ
คือออกมาเต้นแบบนี้แหละค่ะทิ้งร้านเลยจ้ะคนดูคนเห็นก็อารมณ์ดีมีความสุขตามไปแล้วสุดท้ายคุณเห็นไหมรู้นะว่ามีคนถ่ายอ่ะ
ค่ะ
เออ
เนี่ยเรียกเลย come on come on
นี่ ไม่ต้องใครที่ไหน
ค่ะ
ใกล้ๆตัวเรา
จ้ะ
ฝั่งนู้นเลย
ก็แพ้เหมือนกัน
ใช่
กับเสียงเพลงเสียง
เปิดเพลงมาปุ๊บ
ค่ะใช่
ดนตรี
เต้นเต้น
ดิฉันต้องนั่งอย่างเงี้ย
นั่นน่ะนี่เป็นไง
ต้องบังคับตัวเอง
บังคับบังคับ
เก็บไม้เก็บมือต้องเก็บอาการให้อยู่
<laughs> เอออันนั้นเอาอีกอะ
เงี้ยตลอดเลยได้ยินเสียงไม่ได้
โอ้ย เนาะ
ค่ะ
มัดหน่อย
<chuckles>